สวัสดีเช้าวันที่ 18 กันยายนนะคะ พ.ศ. 2567 ค่ะ วันนี้คนปลูกทุเรียนมือใหม่อย่างยายวิก็มาแชร์ความรู้กันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ยายวิใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปนะคะ ใบของเขาก็ออกมาประมาณนี้ละค่ะ นี่ ใหญ่เท่าฝ่ามือ <laughs> นี้เลยนะคะ ใบสวยมากเลยนะคะ ก็ยายวิก็ซื้อมาต้นเล็กๆค่ะ ซื้อมาต้นละ 50 บาทนะคะ ก็เอามาปลูกลงเข่งค่ะ เพราะว่ายายวิเคยเอาปลูกลงดินแล้วไม่ค่อยรอดค่ะ แต่ว่าพอมาปลูกลงเข่งเนี่ย ปลูกหกต้นเนี่ยก็สวยทั้งหกต้นเลยนะคะ รุ่นนี้ยายวิเคยแบ่งเอาไปปลูกลงดินอยู่ค่ะ อยู่สวนน่ะ ไม่สวยค่ะ ต้นจะเล็กกว่านี้ แล้วก็ใบจะเล็ก แล้วก็จะเหลืองนะคะ ยอดก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะคะ
ยายวิก็หัดเสริมรากนะคะ ยายวิเอาทุเรียนเพาะเม็ดมา แล้วก็อันนี้เป็นหัดเสริมรากครั้งแรกของยายวิ ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ลำต้นของเขาก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นรอยขยายลำต้นนะคะ เขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
ยายวิก็ใส่ปุ๋ย 633 ด้วยนะคะ แต่ก็จะใส่สลับกันกับปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ 633 ยายวิก็จะใส่ทุกวันที่ 1 แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนยายวิก็จะใส่ทุกวันที่ 15 ค่ะ แต่วันนี้ยายวิก็ใส่ฮิวมิกนะคะ ฮิวมิกบวกอะมิโนนะคะ แล้วก็รดน้ำตามไปแล้วนะคะ เพื่อให้เขาดูดปุ๋ยดูดอะไรได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ยายวิก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ